ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สปอยวันพีซ กับ CAT SPOILER MANGA นะครับ ในหัวข้อหลักๆของวันนี้จะพูดถึง 3 เรื่องด้วยกัน ได้แก่ความจริงกับศตวรรษแห่งความว่างเปล่า และอย่างที่2นะครับข้อความของเวก้าพังสู่โลก กับอย่างสุดท้ายนะครับผลปีศาจของคาตาลีนาเดวอนว่าทำไมมันถึงมีความสำคัญต่อหนวดดำนักหนา เอาละครับเรามาพูดถึงเรื่องที่ 1 กันเลยนะครับ ใน One Piece ไม่เร็วไม่ช้านี้เนี่ยกำลังจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับศตวรรษแห่งความว่างเปล่า คาดว่าสิ่งที่เวก้าพังกำลังจะพูดในตอนที่แล้วนะครับ เป็นคำตอบของความลับที่ยากจะเข้าใจที่สุดของซีรีส์นี้ โดยเป็นการพูดถึงความจริงเกี่ยวกับโลกและศตวรรษแห่งความว่างเปล่า โลกในวันพีซซ่อนประวัติศาสตร์ลับที่เรียกว่า 100 ปีแห่งความว่างเปล่านะครับ ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังถูกปิดไว้เป็นความลับอยู่เลย แต่ความคืบหน้าล่าสุดบนเกาะเอ็กเฮดบอกเป็นนัยว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับยุคสมัยแห่งความลึกลับในไม่ช้านี้ ในตอนล่าสุดนะครับยังยั่วยวนว่าในไม่ช้าเนี่ยดรเวก้าพังจะเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกเก็บไว้เป็นความลับที่สุดของ One Piece ถือว่าเป็นการประกาศการเริ่มต้นในช่วงสุดท้ายของ One Piece อย่างเป็นทางการ ในตอนที่ 1108 ครับ ข้อความที่บันทึกไว้ล่วงหน้าของดรเวก้าพังเนี่ยถูกหยิบออกมาเล่นอย่างลึกลับ โดยเวก้าพังอ้างว่าเขากำลังจะแบ่งปันข้อความเกี่ยวกับโลก โดยกล่าวถึงคนทั้งโลกด้วยข้อความที่น่าตกใจ ซึ่งก็หมายความว่าบันทึกดังกล่าวเนี่ยกำลังจะออกอากาศไปทั่วโลกด้วยวิธีบางอย่าง ข้อความลึกลับนี้ถูกเปิดเผยในขณะที่เวก้าพังเริ่มยอมจำนนต่ออาการบาดเจ็บของเขา หลังจากที่คิสรุโจมตีเขาอย่างหนัก เมื่อพิจารณาว่าเหตุผลหลักที่เวก้าพังถูกรัฐบาลล่าตัวนั้น บางทีอาจจะเกิดจากการค้นคว้าเกี่ยวกับ 100 ปีแห่งความว่างเปล่าก็เป็นได้นะครับ และความจริงที่เขากำลังจะเปิดเผยในตอนข้างหน้านี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเดียวกัน และการเปิดเผยของเวก้าพังเนี่ยอาจจะให้คำตอบสำหรับความลึกลับที่เข้าใจยากที่สุดของซีรีส์นี้ และคำตอบอื่นๆด้วยเช่นกัน ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ดูน่าตกใจนะครับ เมื่อเห็นการสนทนาของชาก้ากับโรบิน และกลุ่มหมวกฟางในตอนที่ 1066 ตั้งแต่ตอนนี้เวก้าพังก็ได้เล็งเห็นอย่างชัดเจนถึงความเป็นไปได้ล่วงหน้า ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยจะตามล่าตัวเขาในการค้นคว้า 100 ปีแห่งความว่างเปล่าแน่นอน ดังนั้นเขาน่าจะบันทึกข้อความปัจจุบันนี้ไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ และกำหนดเผยแพร่สู่โลกเมื่อหากชีวิตของเขาถูกคุกคาม เพื่อเป็นมาตรการตอบโต้เพื่อให้แน่ใจว่าความรู้ของเขาเนี่ยจะไม่สูญหาย ข้อมูลที่เวก้าพังกำลังจะเปิดเผยนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงความได้เปรียบเหนือรัฐบาลโลก เนื่องจากมีคำบอกเป็นนัยว่าเวก้าพังเนี่ยรู้มากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซซึ่งรวมถึง 100 ปีแห่งความว่างเปล่า และอาณาจักรโบราณที่รัฐบาลโลกเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะลบล้าง เวก้าพังเนี่ยไม่เพียงแต่ปรากฏตัวที่โอฮาร่าหลังจากที่บัสเตอร์คอไปถล่มแต่เขายังทราบด้วยว่าความรู้ของโอฮาร่าเนี่ยถูกเก็บไว้ที่เอลบาฟและความรู้ที่อยู่ที่เอลบาฟนั้นได้ถูกการศึกษาจนค้นพบอะไรบางอย่างของพวกเขาแล้ว ดังที่ชาก้ากล่าวไว้ในตอนที่ 1066 ครับ ความลึกลับทั้งหมดของโลกที่โอฮาร่าถอดรหัสเมื่อ 22 ปีก่อนนั้น ถูกเก็บไว้ในสมองของเวก้าพังทั้งหมดแล้ว และความจริงของโอฮาร่าจะถูกเปิดเผยโดยเวก้าพังในที่สุด โดยรวมแล้ว 100 ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยเป็นเกมลึกลับที่น่าสนใจ ที่แฟนๆ พยายามไขปริศนามาเกือบ 2 ทศวรรษ นับตั้งแต่ที่ศาสตราจารย์โคเวอร์ได้พูดถึง และโชคดีนะครับที่เวก้าพังเนี่ยยังคงทำให้โอฮาร่าดูเหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่ต่อไป และการเสียสละของพวกเขาจะไม่สูญเปล่า โดยการเปิดเผยการค้นพบของพวกเขาและอีกมากมาย และเมื่อเห็นว่าเวก้าพังเนี่ยยังคงค้นคว้าทฤษฎีของโอฮาร่าต่อไปนะครับ เขาอาจจะมีอะไรให้แบ่งปันมากกว่านี้อีก และเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆอย่างมากเลยนะครับ ที่จะได้เห็นคำอธิบายของเขา ว่าจะสามารถเชื่อมโยงกับทูหลวมๆที่นำเสนอเกี่ยวกับ 100 ปีแห่งความว่างเปล่า กับอาณาจักรโบราณได้หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่จะได้เห็นก็คือ กลุ่มตระกูลดี อาวุธโบราณ อาณาจักรโบราณซูเนชา และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจอยบอย จะมีความเชื่อมโยงกันยังไง โดยคำนึงว่าข้อความของเวก้าพังเนี่ยมีพลังที่จะเขย่าโลกได้เลยล่ะ การเปิดเผย 100 ปีแห่งความว่างเปล่าของ One Piece เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงแนวทางของซีรีส์ในอนาคตได้เลย โดยการเล่าเรื่องจะต้องถึงจุดเข้มข้น เพราะเข้าใกล้ช่วงปลายแล้ว และการต่อสู้รอบสุดท้ายของรัฟเทลก็จะมาถึงในที่สุด แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไกลถึงขนาดนั้นเลย เรากลับมาดูเรื่องราวในตอนที่ 1108 ก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เซนเซเทิลได้เปิดเผยขอบเขตพลังที่แท้จริงของเขาให้กับลูฟี่ได้เห็นแล้วนะครับ ในตอนนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับแฟนๆที่ได้เห็น และในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดอีกเรื่องหนึ่งด้วย ตอนนี้เน้นไปที่สงครามเอสเฮดที่กำลังดุเดือดอยู่ในขณะนี้ และทำให้แฟนๆวันพีซเนี่ยได้เห็นภาพบางส่วนในมุมมองบางส่วน แฟนๆจะได้เห็นว่าทหารเรือที่อยู่รอบๆของเกาะเอสเฮดเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ และในขณะเดียวกันก็มีความสนใจมากมายพุ่งไปที่เวก้าพังด้วย ยังมีลูฟี่กับศัตรูของเขาด้วย นอกจากนี้เผ่านักรบยักษ์ที่เพิ่งมาถึงที่เอสเฮดก็มีส่วนร่วมในการทำสงครามในครั้งนี้ เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นตอนที่มีความสนใจมากๆอีกตอนหนึ่งเลยนะครับ โดยมีข้อมูลสำคัญมากมายที่ถูกส่งไปยังแฟนๆ เริ่มต้นที่คาริบูนะครับ ความรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณของคาริบู สิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ไม่แน่ใจนะครับว่า One Piece ในตอนที่ 1108 เนี่ย จะรับมือได้หรือไม่กับกรณีของคาริบูและกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ โดยปกติแล้วอาจารย์โอดาจะเล่นปริศนาลึกลับนอกจอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นงานที่แฟนๆ อยากรู้อยากเห็น อาจารย์โอดาพยายามทำให้แฟนๆ ประหลาดใจ จากนั้นจึงเปิดเผยเรื่องราวในภายหลัง แต่มาคราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอาจารย์โอดาจะทำผิดสูตรไปบ้างนะครับ อาจารย์โอดาเปิดเผยถึงคาริบูขอร้องให้ออก้าและคาตาลีนาเดวอนพาเขาไปพบกับหนวดดำด้วย จากนั้นแฟนๆ ก็ได้ทบทวนนะครับว่าทำไมคาริบูเนี่ยถึงช่วยเหลือหนวดดำได้ สำหรับผู้ที่จำไม่ได้นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปบนเส้นทางของคาริบูที่ผ่านมาก่อน คาริบูเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธโบราณ 2 ชิ้นครับ ชิ้นแรกก็คือเจ้าหญิงเงือก หรือเจ้าหญิงชิราโฮชิ ชิ้นที่ 2 ก็คืออาวุธโบราณพลูตอน ซึ่งเป็นเรือรบขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนว่าจะซ่อนอยู่ภายใต้น้ำในวาโนะ คาริบูเก็บข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธโบราณน่าทึ่งทั้งสองอย่างนี้ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่อันตรายที่สุดในวันพีซอีกคนหนึ่ง แน่นอนว่าคาริบูเนี่ยจะต้องพบกับหนวดดำเมื่อเรื่องราวดำเนินไปข้างหน้า จากนั้นเขาจะถ่ายทอดความรู้ของเขาทั้งหมดให้กับหนวดดำฟัง ซึ่งจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับอนาคตของเนื้อเรื่องในวันพีซแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคาริบูเนี่ยมีบทบาทที่มีความสำคัญมากในวันพีซโดยเฉพาะในช่วงหลังๆนี้ และในส่วนอื่นๆของเกาะนะครับ ก็จะมีดอรี่และโบกี้ที่มาเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย กลุ่มโจรสลัดยักษ์เนี่ยมาถึงเกาะเอ็กเฮดเมื่อไม่นานนี้ และในวันพีซในตอนที่ 1108 ก็ให้เวลาพวกเขาได้เฉิดฉายด้วยเช่นกัน กลุ่มโจรสลัดยักษ์ได้ขึ้นฝั่งแล้ว และพวกเขาก็มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของพวกเขาก็คือเทพดวงอาทิตย์ หรือลูฟี่ในขณะนี้นักรบยักษ์ยังช่วยเหลือผู้คนทุกคนที่ประสบปัญหาบนเกาะเอ็กเฮดด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นแฟรงกี้และกลุ่มของพวกเขาถูกช่วยไปถึงขอบเกาะได้อย่างปลอดภัย และโบกี้ก็ยังช่วยชีวิตของบอนนี่ได้ในขณะที่เธอถูกไล่ล่าโดยพลเรือโทโทสะด้วยนะครับ ต้องขอบคุณนักรบยักษ์นะครับที่ทำให้ภัยคุกคามครั้งนี้เนี่ยจัดการได้ค่อนข้างง่ายดายและทหารเรือที่ล้อมรอบทะเลก็ถูกบดขยี้อย่างสิ้นเชิง พลเรือโทคนอื่นเนี่ยต่างก็เคลื่อนไหวด้วยเช่นกันนะครับในตอนนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาถูกสั่งให้กลับไปขึ้นเรือ ซึ่งจะดักเส้นทางหลบหนีของกลุ่มหมวกฟางเอาไว้ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เนี่ยสิ่งต่างๆแตกต่างกันออกไปแล้วนะครับพลเรือโทได้รับคำสั่งให้ขึ้นมาบนเกาะ จากนั้นพวกเขาทุกคนก็หันเรือกลับมาและเข้าร่วมการต่อสู้ ตอนนี้ถือว่าบนเกาะนั้นเนี่ยทหารเรือมีกำลังมากกว่ากลุ่มลูฟี่อยู่หลายเท่าเลยนะครับ แต่ยังโชคดีที่หุ่นยนต์แปซิฟิสต้า50 กว่าตัวเนี่ยยังคงต่อสู้เคียงข้างกลุ่มหมวกฟาง เป้าหมายของพลเรือโทเนี่ยไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับนอกจากบอนนี่ แฟนๆรู้ดีนะครับว่าบอนนี่เนี่ยคือกุญแจสำคัญของแปซิฟิสต้าในขณะนี้ เธอมีคำสั่งอยู่เหนือแปซิฟิสต้าทุกตัว เธอจะเป็นกุญแจสำคัญของสงครามครั้งนี้ ส่วนทางด้านดอรี่และโบกี้หลังจากช่วยเหลือแฟรงกี้กับบอนนี่ได้แล้วนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังคงมุ่งหน้าเข้าไปหาลูฟี่ต่อไป ลูฟี่ค่อนข้างแข็งแกร่งในตอนนี้นะครับ แต่เขาจะต้องได้รับการช่วยเหลือจากนักรบยักษ์แห่งเอลบัฟสองคนแน่นอน เพราะผู้ที่แข็งแกร่งของทหารเรือทั้งสองคนอย่างเซนเซเทิลกับคิซุรุเนี่ยต่างก็มุ่งเป้ามายังลูฟี่แค่คนเดียว และในขณะนี้เซนเซเทิลก็เปลี่ยนเป็นร่างที่สมบูรณ์แบบและมีพลังเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าอีกด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านเซนเซเทิลได้รับการคาดหวังจากแฟนๆที่จะสร้างความประทับใจครั้งใหญ่ในส่วนโค้งของเกาะเอเฮดนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวร้ายก็ตาม แต่แฟนๆต่างก็อยากจะเห็นตัวร้ายตัวนี้นะครับว่าจะร้ายกาจขนาดไหนในฐานะ1ใน5ผู้เฒ่า และในตอนนี้เนี่ยก็เป็นตามดั่งใจหวังของแฟนๆวันพีซแล้วนะครับ ในตอนของสัปดาห์นี้เซนเซเทิลเนี่ยได้เปลี่ยนจากร่างครึ่งมนุษย์ไปเป็นร่างสัตว์ร้ายที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับ ในกรณีของผลโซออนในตำนานเนี่ยสัตว์ร้ายตัวนี้เป็นรูปแบบของผู้ใช้ผลปีศาจที่ถูกปลูกขึ้นแล้ว และดูเหมือนว่าจะมีสายตาที่บ้าคลั่งในดวงตาของเซนเซเทิลอีกด้วย ซึ่งอาจบ่งบอกถึงความจริงที่ว่าเขาเสียสติจากการตื่นขึ้นของผลปีศาจของเขาก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้เวก้าพังเคยกล่าวไว้ว่าผลโซออนในตำนานเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากผลอื่นๆ เนื่องจากสัญชาตญาณของผลไม้สามารถครอบงำจิตใจของผู้ใช้ในบางครั้ง นอกจากนี้สิ่งนี้ยังเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดีนะครับ เกี่ยวกับความจริงที่ว่าผลโซออนเนี่ยมีความประสงค์ของตนเอง ซึ่งเคยถูกกล่าวถึงแล้วในภาควาโนะนะครับ ในกรณีของเซนเซเทอร์เนี่ยดูเหมือนว่าเขาอาจจะปล่อยให้ผลปีศาจกลืนกินเขาไปเช่นกัน ดังคำพูดของเวก้าพัง เพราะเขาต้องการพลังพิเศษในตอนนี้เพื่อที่จะโค่นลูฟี่นั่นเอง แต่บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเซนเซเทิร์นเนี่ยแค่มีหน้าตาแบบนั้นในร่างสัตว์ร้ายที่ตื่นขึ้นเต็มตัวแค่นั้นเอง แต่ก็ยังคงมีความน่าสนใจไม่น้อยกับทฤษฎีนี้ ไม่ว่าผลปีศาจของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงในตอนนี้นะครับ แต่เขาจะมีพลังที่แปลกตาออกมาให้แฟนๆได้เห็นอย่างแน่นอน อย่าลืมนะครับว่าเซนเซเทิร์นเนี่ยยังมีความสามารถใช้พิษที่ปกคลุมทั่วร่างกายของเขาได้ ทุกสิ่งที่มาสัมผัสถูกพิษของเขานั้นจะหายไปทันทีเลยล่ะ นอกจากนี้เขายังสามารถใช้ขาของเขาเนี่ยเป็นแส้ได้ด้วยนะครับ ดังที่เห็นในเมื่อตอนที่เขาโจมตีลูฟี่กับซันจิในเวลาเดียวกัน แส้ของเขาเหล่านี้เนี่ยเคลื่อนไหวเกือบจะเหมือนกับแขนยางยืดของลูฟี่เลย และพลังของพวกมันก็น่าทึ่งมากๆเลยล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตามลูฟี่น่าจะมีไม้เด็ดที่สามารถต่อกรกับเขาได้อยู่ เพราะการตื่นขึ้นของผลนิกาเนี่ยแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ยังมีพลังแอบแฝงอยู่มากมายที่ยังไม่ได้เปิดเผย แต่ถึงแม้ว่าเซนเซเทิร์นเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเวก้าพังได้เพราะว่าลูฟี่เนี่ยได้มาหยุดเอาไว้นะครับ แต่คิสรุเนี่ยเคยแทงเวก้าพังจนทะลุลำไส้ของเขามาก่อน และนี่ถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บสาหัสสำหรับเวก้าพัง ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะหายใจไม่ออกและกำลังจะตายอย่างช้าๆ ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับในเนื้อหาส่วนนี้ ก็ตามที่แฟนๆได้คาดการเอาไว้เลยนะครับว่าต้องมีคนสำคัญคนหนึ่งตายที่เกาะเอ็กเฮดนี้อย่างแน่นอน และไพ่ใบนั้นก็มาออกที่เวก้าพัง แต่อย่างไรก็ตามก่อนที่เวก้าพังจะตายเนี่ยเขาก็ได้เผยแพร่คำพูดก่อนที่เขาจะตายนั้นไปให้ทั่วโลกรู้ ในช่วงท้ายของตอนที่ 1108 นี้นะครับ ข้อความของเวก้าพังได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ และข้อความนี้ถูกส่งออกไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งหมายความว่าทุกคนบนโลกนี้เนี่ยจะได้ยินคำพูดที่เขาพูด และแฟนๆต่างก็เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยครั้งใหญ่ของดร.เวก้าพังด้วยเช่นกันนะครับ และต่อมานะครับเรื่องราวสุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่จะอธิบายถึงผลปีศาจของคาตาลิน่าเดวอนทำไมผลของเดวอนเนี่ยจึงมีความสำคัญต่อหนวดเขามากๆ และถูกพูดต่อๆกันมาว่าจะมีบทบาทสำคัญในการบิดเบือนการกระทำของรัฐบาลโลก ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อโครงเรื่องเป็นอย่างมาก ความสามารถของผลปีศาจเนี่ยเป็นหนึ่งในพลังที่โจรสลัดต้องการที่สุดอีกหนึ่งสิ่งนะครับ และรัฐบาลโลกบางคนก็ยังมีไว้ครอบครองเพื่อต่อกรกับเหล่าโจรสลัดด้วย ผลปีศาจที่หายากบางชนิดนะครับ มันมีพลังมากถึงขั้นที่จะเปลี่ยนแปลงส่วนต่างๆ ให้สมบูรณ์ตามใจต้องการเลยล่ะ ก็อย่างเช่นผลปีศาจที่น่ากลัวจนรัฐบาลโลกเนี่ยต้องปิดชื่อจริง ก็คือผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกานะครับที่มังกี้ดูลูฟี่ครอบครองนั่นเอง ผลปีศาจในตำนานของลูฟี่นี่เนี่ยมีพลังมากมายจนรัฐบาลโลกถึงกับเข้าข้างไคโดเพื่อกำจัดเขา ในแนวทางเดียวกันนี้นะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนี่ยก็มีข้อยกเว้นด้วยเช่นกัน ด้วยผลปีศาจที่เป็นเอกลักษณ์ของสมาชิกลูกเรือแต่ละคน และความลึกลับเบื้องหลังผลปีศาจของหนวดดำนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในตอนที่ 1107 เนี่ยยังให้ความหมายอย่างมากถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังของการที่สมาชิกโจรสลัดหนวดดำเนี่ยอยู่ที่เกาะเอสเฮด ในตอนท้ายตอนที่ 1107 นะครับคาตาลิน่าเดวอนเนี่ยได้ปรากฏตัวขึ้น และบอกกับเซนเซเทิร์นว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วทำไมเขาถึงพูดเช่นนี้ล่ะ และผลปีศาจของเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง ผลปีศาจของคาตาลิน่าเดวอนเนี่ยเป็นผลสุนัขจิ้งจอกนะครับซึ่งสามารถแปลงร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางได้และยังมีพลังในการเปลี่ยนร่างและปลอมตัวเป็นใครก็ได้ด้วยพลังนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับผลปีศาจประเภทพารามิเซียของบอนเคอย่างมากนะครับซึ่งทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็นเงาของใครก็ตามที่เขาได้สัมผัสสำหรับคาตาลิน่าผลไม้ปีศาจของเขาเนี่ยก็มอบความสามารถพิเศษในรูปแบบนี้ด้วยเช่นกันความสามารถของผลปีศาจของคาตาลิน่าเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางได้จึงได้รับความแข็งแกร่งทางกายภาพและมีความคล่องตัวเป็นอย่างมากและยังมีสัญชาตญาณของการเป็นสุนัขจิ้งจอกด้วยวิธีนี้นะครับเธอจึงมีคุณสมบัติลึกลับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานของญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับคิซึเนะ และความสามารถของเธอนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในความสามารถที่หนวดดำสนใจนะครับจึงไปช่วยเธอออกจากคุกอิมเพลดาวระดับ 6 ซึ่งเป็นที่ที่อาชญากรเลวร้ายที่สุดถูกขังไว้รวมกันอยู่ที่นี่ พลังของเธอนั้นทำให้เธอสามารถจำลองรูปลักษณ์ของใครก็ตามที่เธอได้สัมผัสครับ เนื่องจากเธอได้สัมผัสกับเซนเซเทิลแล้วดังนั้นจึงมีโอกาสที่เธอตั้งใจจะใช้ใบหน้าของผู้อาวุโสคนนี้ทำตามแผนการของหนวดดำ แต่เมื่อพิจารณาว่าหนวดดำเนี่ยเก็บเกี่ยวผลปีศาจที่ดีที่สุดให้กับทีมของเขา จึงเป็นข้อสันนิษฐานว่าผลปีศาจของคาตาลิน่าเดวอนเนี่ยอาจจะมีดีกว่าการแปลงร่างเป็นผู้อื่น อาจจะสามารถครอบครองความสามารถของบุคคลที่เธอสามารถแปลงร่างได้ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงนะครับจะทำให้เธอเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่เก่งกาจและอันตรายอย่างน่าเหลือเชื่อในเกรนไลน์และความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างของคาตาลิน่าไดวอนเนี่ยได้เปิดประตูและโอกาสสำหรับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับในการปฏิบัติตามแผนการของพวกเขาเธอสามารถเข้าแทรกซึมเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของห้าผู้เฒ่าได้อย่างง่ายดายนะครับและก็ทำลายรัฐบาลโลกอย่างลับๆจากด้านใน ความสามารถของผลปีศาจของเธอในการเลียนแบบใบหน้าของผู้คนและหว่านความไม่ลงรอยกันภายในกลุ่มศัตรูอาจจะเป็นปัจจัยที่ชี้ขาดในการมอบอำนาจให้กับกลุ่มหนวดดำ และความสามารถของเธอในการสวมบทบาทเป็นบุคคลทรงพลังอย่างเซนเซเทิลมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเดินทางของทีมหนวดดำเพื่อแทรกซึมเข้าไปในทุกที่ในเกรนไลน์เลยล่ะ นอกเหนือจากนี้นะครับด้วยเหตุการณ์ล่าสุดในตอนที่ 1107 เนี่ยเธอเป็นตัวเร่งให้เกิดความทะเยอทะยานในระยะยาวของหนวดดำด้วยเนื่องจากความสามารถของเธอในการปลอมตัวเป็นบุคคลสำคัญสามารถขยายอิทธิพลของลูกเรือในทะเลได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหากเธอสามารถเลียนแบบพลังของผู้ที่เธอแปลงร่างได้ความได้เปรียบของเธอในระหว่างการต่อสู้เนี่ยก็ไม่มีที่สิ้นสุดและความคิดที่จะอยู่เหนือหนวดดำก็อาจจะเกิดขึ้นได้และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดต One Piece ล่าสุดนะครับถ้าแฟนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันยังไงก็กรุณาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์มาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานด้วยนะครับ